สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบตรงไหนสนใจตรงไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์นี้นะครับ อ่า วันนี้เสียงอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยนะพี่ พอดีว่าผมเหมือนจะไม่สบายนะพี่ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับ รายการแรกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมีนะครับ ดูนะครับวัดเขาสมอคอนนะครับ ปีสองศูนย์นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยพี่ สวยเดิมมากเลยครับ เดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะครับดูนะครับ ดูตัวหนังสือพี่ ตัวหนังสือจะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูครับ หน้าตาสวยคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะพี่ เอาห้าร้อยนะครับ ดูนะครับ พร้อมขึ้นคอเลยนะพี่ พร้อมขึ้นคอเลยครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมีนะครับ รายการต่อมานะพี่ รายการนี้จะเป็นเอ่อ อันนี้เป็นเหรียญ ไอ้รูปหล่อพี่ เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อพระใสนะพี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระใสนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่ สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ มีกิ่งนะครับ มีกิ่งนะครับ ที่ก้นจะตอกว่าหลวงพ่อใสนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่ สวยเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเขย่าให้ฟังนะครับกิ่งดังฟังชัดเลยนะพี่ ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาท รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับ อันนี้สภาพ อ่า ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ พี่ดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์สี่นะครับ ดูนะครับ จะมีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูนะครับ ที่ศีรษะท่านนะครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดเลยพี่ หน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ เหรียญนี้มีบ่าพี่พี่มีบ่าสองฝั่งนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ ผมเอาเจ็ดร้อยพี่ เอาเจ็ดร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่ง อ่า หลวงปู่ทิมเนื้อนวะก้นเงินนะครับ กิ่งดังฟังชัดนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่ สวยเดิมพี่ องค์นี้ผมเอา หกร้อยพี่มีต่อโคสลาด้วยนะพี่ต่อโคสลาเลยต่อโคดด้านหลังนี้นะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับพิมพ์ เอ นะครับปีสองสี่แปดสองนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมที่ก้นจะมีจานด้วยนะครับ มีจานเนี่ยตีกล้องให้ดูนะ ตัวพี่เห็นนะพี่ ที่ก้นจะมีจานนะครับ สวยเดิมเลยนะครับพี่สวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา เอาเท่าไหร่เอาไปหกร้อยแล้วกันพี่หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ เขียนว่าพระศรีอาริยะนะพี่ ดูนะวัดไหลนะพี่วัดไหล เอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับพศสองสี่ หกแปดนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ เหมือนจะเป็นหวัดนะพี่เสียงไม่ค่อยมี รายการนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า จะเขียนว่าพระสุเมธีวรคุณนะพี่หลวงพ่อเปลี่ยนหรือเปล่านะพี่ ดูนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมขวางแบบนี้นะพี่หูเชื่อมขวางเลยนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ เหรียญนี้ผมเอา ห้าร้อยนะพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาเป็นเบี้ยแก้พี่รายการนี้เป็นเบี้ยแก้ หลวงปู่บุญนะพี่จะมีสามห่วงมีบางอันก็มีสองห่วงนะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่เก่าๆเลยครับดูนะครับลงรักถักเชือกนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ดูนะครับ อันนี้ผมเอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับมีด้วยกันสองอันนะพี่ดูนะครับมีสองชิ้นนะครับ ดูครับ ดูนะครับ เอาหกร้อยเท่ากันนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับเก่านะพี่เก่าทั้งคู่เลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า ลีลาเม็ดขนุนนะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะพี่องค์นี้ผมเอา ห้าร้อยพี่ห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงนะพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ จะมีเลขสองหนึ่งเก้าอย่างนี้นะครับ ก็จะมีขีดตรงนี้นะพี่วิ่งขึ้นนะครับที่ตัวรอนะครับ นะครับพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูด้านหน้านะครับ ดูครับ สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ เอาเจ็ดร้อยพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับปีหนึ่งศูนย์นะครับ ดูนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับ นี่ที่เลขศูนย์จะมีขีดนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาหกร้อยนะพี่เอาหกร้อยนะครับดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ ดูนะครับเลขสามก็จะมีขีดนะครับเหมือนกลายเป็นเลขเจ็ดนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ พระครูวิทูลนะพี่ดูนะครับพระครูวิทูลนะครับพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากครับเป็นข้างกระบอกนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ รายการนี้เอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเกษมนะครับดูนะครับสวยเดิมพี่สวยอยู่นะครับพี่ดูนะครับ ต่อโค้ดแล้วก็มีเส้นขีดนะครับ หูห่วงเหมือนโดนัทเลยนะพี่หูห่วงนะครับ เอาห้าร้อยพี่ องค์นี้เอาห้าร้อยพี่ราคาแบ่งปันเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตาพี่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วหรือเนื้อ อ่าน่าจะเนื้อตะกั่วพี่เนื้อชินนะพี่ ดูนะครับ ดูนะครับเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็น อ่าหลวงพ่อทับนะพี่ใช่ไหมพี่ ดูนะครับ สวยเดิมพี่ น่าจะปูเอี่ยมนะพี่ ปูเอี่ยมนะครับ เอาห้าร้อยพี่ เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นอ่า รูปหล่อหลวงปู่ศรีรุ่นสองนะครับรุ่นสองนะพี่จะมี ตอกตรงนี้ด้วยนะพี่ ดูนะครับสวย ตอกเลขสองนี่จะมีตอกเลขสองนะครับ ดูนะครับ องค์นี้ผมเอาห้าร้อยพี่ ดูครับเป็นรูปหล่อโปสีเก่าๆเลยครับ เอาห้าร้อย รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาพังพระการนะพี่ดูนะครับ อันนี้เป็นเนื้อชุบทองพี่น่าจะเป็นชุบทองกรรมการนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่มีรูปราหูตอกอยู่ด้วยนะพี่นะพี่ ตอกรูปราหูด้วยครับ เป็นพระปิดตาพังพระการนะครับ ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นอ่าหลวงพ่อเดิมครับพศ สองสี่แปดสองนะพี่ดูครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ บล็อกตัวหนังสือโค้งด้วยนะครับ ดูครับ สวยเดิมที่เป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับ หูเชื่อมนะครับ หูเชื่อมนะครับ ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอ่าหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ เหรียญนี้ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับ มีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับ เอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อแก้วครับ ปีหนึ่งเก้าครับ เป็นพระปิดตาครับ ต่อโค้ดชัดเจนเลยนะครับ หลวงพ่อแก้วปีหนึ่งเก้าพี่เป็นเหรียญปิดตาแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับ ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ ดูนะครับ พิมพ์ A ครับ ปีศูนย์ห้านะครับ เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ A นะครับ ดูนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา เจ็ดร้อยครับ เอาเจ็ดร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์นะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้ เอ่อเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงพี่รุ่นแรกนะครับดูนะครับ โดเด็กขีดตรงนะพี่จะมีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูนะครับ ที่ศีรษะท่านนะครับดูหน้าตาคมชัดนะพี่ดูนะครับ มีบ่าพี่มีบ่านะครับ เอาเจ็ดร้อยพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ เอาเจ็ดร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เออ เป็นหลวงพ่อดิ่งเนื้อกระไหลทองนะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ อันนี้เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับปีสองสี่แปดหนึ่งนะครับดูนะเอาหกร้อยพี่สวยเดิมพี่เป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับหูเชื่อมนะครับ รายการต่อมาจะเป็นเอ่อ สมกอพี่เป็นพระสมกอกุกำแพงเพชรนะครับดูนะครับ เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่เป็นพระสมกอนะพี่กุกำแพงเพชรนะครับดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ พ่อท่านนุ้ยนะพี่เหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยนะครับดูนะครับ ปีสองสี่เจ็ดเก้านะครับสวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ผมเอาหกร้อยนะพี่หกร้อยนะครับ ตามไปด้วยเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับ เหรียญรุ่นแรกพศสองสี่แปดห้านะครับ ดูนะครับสวยเดิมเลยครับสวยเดิมเลยครับผมเอา อะไรเอาไป หกร้อยพี่เอาไปหกร้อยแล้วกันครับ รายการต่อมาพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพี่มีสี่องค์นะครับ วันนี้ได้มาสี่องค์นะครับ รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ ดูนะครับ องค์ที่หนึ่งนะพี่องค์ที่หนึ่งนะครับ เอาราคาพิเศษพี่องค์ละห้าร้อยนะพี่มีจำนวนสี่องค์นะครับหลวงพ่อเงินนะครับ แล้วเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับมีสร้อยสังวาลด้วยนะครับพี่ เป็นก้นหยอดนะพี่แล้วก็แต่งตะไบนะพี่เป็นก้นหยอดนะครับดูนะครับ นะพี่ อันนี้น่าแบบจะนูนเกินนะพี่เราก็เก็บแต่งนะครับ ห้าร้อยบาทที่องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะพี่องค์ที่สองนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับดูนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะพี่จะเป็นอ่า เนื้อสำริดเงินพี่เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับพิมพ์นิยมจะตัดช่อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสำริดเงินโอ้ยจะหล่นจะหล่น <laughs> ดูนะครับเก่าๆเลยพี่เก่ามากเลยนะครับดูนะครับ มีตาพระอินทร์ด้วยนะครับ เอา องค์ละห้าร้อยพี่องค์ที่สามนะพี่ห้าร้อยนะพี่ ต่อมาองค์ที่สี่พี่องค์สุดท้ายของหลวงพ่อเงินนะครับดูนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่สี่จะตัดช่อทุกองค์นะพี่จะตัดช่อทุกองค์นะครับ พิมพ์นิยมองค์ที่สี่นะครับต่อมาจะเป็นพระนางพญาพี่กุกำแพงเพชรนะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ เอาห้าร้อยพี่ห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อจาดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับดูนะครับ รุ่นแรกครับพศสองสี่แปดสี่นะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ จอเจริญลาภพี่ด้านหลังนะครับดูนะครับเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อคูณนะพี่เป็นหลวงพ่อคูณพศสิบเก้าเนื้อทองแดงลงดำนะพี่ดูนะครับ จะมีอ่าโค้ดตอกนะพี่เลยมีเส้นนะครับดูนะครับเส้นเนื้อเกินนะครับ เหรียญมีจานนะครับเหรียญมีจานนะครับ ดูนะครับ จะมีเส้นขีดนะครับ เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกพี่ทรงเสมาหลังพระพุทธนะครับ ทรงเสมาหลังพระพุทธนะครับดูนะครับ เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับดูนะครับ เส้นขนแมววิ่งเต็มเลยนะครับ หกร้อยบาทนะครับพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกหกนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขพศสองสี่หกหกเป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับ ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับอันนี้รอยเหือนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อจงนะครับ ดูนะครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อจงนะครับ อันนี้ก็ปีสองสี่กว่านะพี่เป็น อ่าพิมพ์หน้าเนนนะพี่พิมพ์หน้าเนนนะครับดูนะครับ หลังโหเส้นของแมววิ่งเต็มเลยครับพี่ จะมีสิงห์ด้วยนะครับดูนะครับ เอาหกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยนะพิมพ์หน้าเนนนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ดูนะครับ อันนี้สภาพใช้นะพี่สภาพใช้นะครับดูนะครับ ดูว่ามีเนื้อเกินตรงนี้นะพี่แล้วก็มีขีดนะครับ เป็นบล็อกทองคำนะพี่จะมีขีดที่บ่านะครับ เห็นไหมพี่ องค์นี้เอาสามร้อยพี่เอาสามร้อยนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่เนื้อชินตะกั่วนะครับ บล็อกทองคำนี่บล็อกทองคำเอาสามร้อย รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ พระอาจารย์พรหมนะครับพระอาจารย์พรหมนะครับดูนะครับ วัดขนอนเหนือรุ่นแรกนะครับวัดขนอนเหนือรุ่นแรกนะครับดูนะครับ เอาห้าร้อยพอพี่ แบ่งปันเลยพี่เอาห้าร้อยนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาพี่จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงปู่โต๊ะนะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นสองปีหนึ่งหนึ่งนะครับ กระไหลทองพี่เนื้อกระไหลทอง เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อสุขรุ่นแรกวัดโพไซทองครับ ดูนะครับ ด้านล่างมีอุดผงด้วยนะครับ มีใส่ผงลงไปครับ เอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญชินราชนะพี่องค์นี้สวยมากครับ เป็นเหรียญชินราชอินโดจีนนะครับ ปีสองสี่แปดห้านะครับ เอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ อุ้ย สวยพี่ องค์นี้สวยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับพศสองสี่แปดหกนะครับ ดูนะครับ สวยพี่สวยเลยนะครับ องค์นี้เอาไปห้าร้อยเท่ากันมีเอาไปห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียรุ่นแรกนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทนะครับ ต่อมาจะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดศรีเทพนะครับ เอาแบ่งไปห้าร้อยพอพี่ เอาไปห้าร้อยนะครับ ดูเส้นขนแมวนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับพี่เหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อจันทร์วัดศรีเทพนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้ก็เอาไปห้าร้อยพี่ เป็นอ่าแหวกม่านนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ ดูนะครับ อันนี้น่าจะปีสิบห้าป่ะพี่ ดูครับน่าจะปีสิบห้าไหมครับพี่ สวยพี่สวยเลยนะครับ เก่าๆเลยครับห้าร้อยครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับ เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับ เอ้ย หลวงพ่อพุ่มนะพี่ ขอโทษทีหลวงพ่อพุ่มนะครับ ดูนะครับ โอคาเบอร์เลยครับ ขอบกระบอกหนาๆพี่หูเชื่อมนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มเนื้อกระไหลทองครับ ผมเอาหกร้อยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญเสมาเหรียญเลื่อนรุ่นแรกนะครับ ดูนะครับ เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อกวยปีศูนย์สี่รุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยปีศูนย์สี่รุ่นแรกนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ โอ้โห สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ วอลแหวนมีเนื้อเกินของหัวเหมือนมีปิงเกาะสโลปิ้นนะครับดูหน้าคมชัดเลยครับ เอาเจ็ดร้อยพี่ตามมาด้วยเป็นล็อกเก็ตนะพี่ล็อกเก็ตนะพี่ดูนะครับมีสองชิ้นนะครับ เอาชิ้นละหกร้อยพี่ถ้ายกคู่เอาไป เก้าร้อยพอพี่ยกคู่เอาไปเก้าร้อยนะครับ แต่ก็ซื้อบานเดียวบานละหกร้อยนะครับ ยกคู่เอาเก้าร้อยนะพี่ดูนะครับ ดูครับหลังสิ่งเป็นกระดาษหนังไก่พี่ดูครับโดนแสงจะแวบๆนะครับ อันนี้น่าจะออกปีหนึ่งห้าพี่อันนี้ปีสองหนึ่งนะพี่ ดูครับงานผูกราชสีมานะครับ หลังมี ยันนะพี่หลังมียันนะครับดูครับมีจานนะครับ ที่กระตุดนะพี่มีจานนะเป็นกระดาษหนังไก่ทั้งคู่เลยพี่เก้าร้อยนะครับ ถ้าซื้ออันเดียวหกร้อยนะพี่รายการต่อมาเป็นอ่า อันนี้จะเป็นหลวงพ่อแก้วนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับดูนะครับ ดูนะครับ เอ้ยพระแก้วมรกตพี่บอกหลวงพ่อแก้วแล้วพี่เป็นเหรียญพระแก้วมรกตรุ่นแรกนะพี่ดูนะครับ ปีสองสี่กว่าพี่ผมเอา ห้าร้อยพี่แบ่งปันพี่วันนี้แบ่งปันเลยครับซื้อมาก็สี่ห้าร้อยแล้วนะพี่ แบ่งปันเลยนะพี่ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะครับดูนะครับ เราจะมีเส้นของแมววิ่งตาม พื้นเหรียญนะครับ ดูนะครับ เอาหกร้อยพี่เหรียญนี้สวยแชมป์เลยนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อคูณรุ่นแรกครับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกนะปีหนึ่งสองนะครับ ดูครับมีจานนะครับมีจานนะครับเห็นไหมครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ เหรียญนี้ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยพี่เหรียญไม่บวมนะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมพี่เอาหกร้อยนะครับต่อมารายการสุดท้ายพี่เป็นอ่า เหรียญ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่เป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับหูเชื่อมนะครับ ดูนะครับ เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับอ่าหมดนะพี่พี่ท่านใดครับสนใจรายการไหนนะครับโทรมาได้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับ ชอบตรงไหนสนใจไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะพี่อย่าลืมนะพี่โทรมาก่อนได้เลยนะครับ วันนี้กราบ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ